มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับ เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ในการผม SmartMonkey นะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาผมวันนี้นะเป็นวันพุธนะครับ Raid Hour อีกแล้วนะครับผมก็เป็นวันที่ลาติออสกับลาติแอสนะครับยึดครอง raid อยู่นะครับผมจะอยู่กับเราอีกอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าด้วยนะเพราะอาทิตย์หน้าเพิ่งวันที่17เองใช่ไหมเขาก็ยังอยู่กับเรา2อาทิตย์เลยงั้นนะครับผมก็มีเวลาให้ล่ายาวๆอยู่นะครับผมจะย้ำทุกรอบแล้วกันนะครับว่า Raid Hour นะมีทุกวันพุธเนาะเวลา6โมงเย็นถึงทุ่มนึงนะครับก็จะมีบอส5ดาว5กะโหลกนะเกิดทุกยิมนะครับเกือบทุกยิมแหละถ้ายิมไหนโดนตัวเกิดอยู่มันก็จะขึ้นไม่ได้ครับผมนะอาทิตย์นี้ก็เป็นของลาติออสกับลาติแอสนะอาทิตย์หน้าก็ยังทันเนาะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะวันที่17นะก็ยังเป็น Raid Hour ของเจ้าตัวนี้อยู่นะครับคู่นี้แล้วกันเนาะผมขาดลาติออสนะ ลาติแอสมันตัวสีแดงใช่ไหมลาติออสมันตัวสีน้ำเงินใช่ไหมครับ แล้ว Shiny เป็นสีเขียวกับสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวเราเน้นไปทางลาติออสนะครับวันนี้นะครับก็อยากได้ Shiny แหละคือยังไม่มีก็จะตีหนักหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าตีได้กี่ตัวเหมือนกัน มาแล้ว ตัวน้ำเงิน เข้าไปแล้วครับผมไอ้นี่มันเป็นมังกรกับพลังจิตทุกคนเราเล่นน้ำแข็งก็ได้ใช่ไหม เล่นมังกรก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำมังกรเท่าไหร่นะเพราะว่ามังกรตีมังกรเราก็โดนตีแรงอะนะ Dark ก็ได้นะครับผม God ก็ได้นะฮะผมเอา God ไปแทนมังกรได้ไหมเนี่ยหมูน้ำแข็งไปแทนตัวนี้ตีนี้แล้วกันนะครับผมก็ย้ำนะครับใครอยากหาห้องตีบอสนะครับแล้วมีบัตรรีโมทเปย์บัตรรีโมทได้นะก็เข้ามาตีในห้องผมก็ได้นะครับผมนะ มีคนชวนตีเกือบทั้งวันนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับผมเปย์บัตรรีโมทด้วยนะครับเนี่ยเมตากอสเราตีเขาไม่แรงทุกคนเห็นปะ ไม่แรงเลยนะครับผมแต่ว่าเขาก็ตีเราไม่แรงเห็นปะมันอึดมากๆเราทนท่าเขาได้เยอะมากครับผมแล้วถ้า Meteor Mash เนี่ยออกไวมากเลยนะกดแค่ไม่กี่ทีได้ท่าหนึ่งแล้วนะครับมันเอาเมตากอสมาให้ผม2ตัวเลย <laughs> ครึ่งหนึ่งแล้วครับผมไวอยู่นะฮะผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้กี่ raid นะครับผมก็อยากตีให้เยอะที่สุดอะมันเป็นพี่น้องกันหรือมันเป็นคู่รักกันนะ <laughs> ผมอะไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมไม่ได้ดูแอนิเมชันนะเว้ยและ gen นี้มัน gen อะไรอะลาติแอสลาติออสนี่มัน gen รูบี้เซฟไฟใช่ไหมเอา Shiny มาโชว์สิตัวแรกถ้าได้ Shiny เนี่ยมันจะได้นะถ้าไม่ได้ Shiny ตัวแรกคือโอกาสผมริบหรี่มากเลย <laughs> มาตัวแรกก็โชว์ Shiny เลยสีเขียวมาเลยนะเอาเขียวแบบเขียวปิ๊ดเลยนะครับผมสีเขียวมาโชว์หน่อยไม่เอาสีน้ำเงินนะทุกคนสีเขียวจงมาสีเขียวโผล่มาได้แล้ว Shiny สีเขียวลาติออส Shiny สีเขียวใช่ ใช่ใช่ นี่ <laughs> สุดยอดเลยมาตัวแรกนะครับผม <laughs> บอกแล้วถ้าได้มันจะได้ตัวแรกตัวอื่นไม่ต้องไปลุ้นเลยครับผม <laughs> เฮ้ยขอโยน X หน่อยอยากลองโยน X ข้างบนนะผมเคยสอนโยน X ข้างล่างไปแต่ว่าข้างบนมันโยนได้หรือเปล่าก็ได้อยู่นะผมก็พอโยนได้นะทุกคนแต่ว่าไม่ชัวร์ครับไม่แนะนำด้วยนะครับผมเอ้าจะ critical cast อีกเหรอ 2113ไม่ดีหรอกนะน่าจะต่ำๆเลยนะครับผมใช้ที่มาแล้วอะสบายใจแล้วทุกคนครบแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหดีจังเลยครับผมชุบมอนแป๊บชุบมอนแป๊บบัตรเหลืออีกแค่ใบเดียวนะเติมบัตรก่อนนะได้อีก4ตัวนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผม มาทุกคน ตัวต่อไปนะครับเข้าไปเลย ไม่ซีเรียสแล้วทุกคนครับเพราะว่าได้ไปแล้วนะถ้าผมจะมา2ตัวติดมันก็จะเวอร์ไปหน่อยใช่ไหม <laughs> ไปครับผมรอกันแป๊บหนึ่งนะฮะแข็งเน้นตีแรงเน้นตีแรง <laughs> อ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับผมของผมมันกลายเป็นบัตรตีไกลมีคนบอกว่าบั๊กนะทุกคนอยู่ๆบัตรตีไกลพอกดเข้าไปปุ๊บมันบอกว่าต้องไปยืนใกล้ยิมอะไรเงี้ยเหมือนจะมีบั๊กอันนี้เยอะอยู่นะครับน่าจะเป็นกันเยอะใช่ไหมฮะออกเข้าใหม่ไม่ทันครับเกมบั๊กครับผมหรือว่าโปเกมอนโกเขากำลังปรับให้เราหรือเปล่าเพราะว่าเขาแจกบัตรส้มใช่ไหมทุกคนคนละ1ใบเว้ยถูกปะทุกคนได้บัตรส้มคนละ1ใบแต่โควิดรอบโลกทั่วโลกเป็นหมดเขาออกไปตีบอสกันไม่ได้หรือว่าเขาจะปรับให้เราได้บัตรรีโมทคนละใบไปเลยเอ้ยเอาบัตรรีโมทไปเลยหรือว่าทำให้บัตรส้มตีได้ทั้งใกล้และไกลนั่นน่ะสิครับ <laughs> ไอ้รอลุ้นกันนะครับผมอาจจะได้ข่าวดีไวๆนี้ก็ได้หรือโปเกมอนอาจจะคิดได้แล้วก็ได้ว่าเออว่าให้บัตรส้มไปคนก็คงไปตีกันไม่ได้ดังนั้นก็เอาบัตรรีโมทไปวันละใบแทนแล้วกันน่าจะเหลือประมาณสัก100 วิทุกคนผมว่านะ มีรีจอยแน่ๆครับผมอย่างเงี้ยรีจอยแล้วแหละทุกคนมามังกรมาตีมังกรไม่คำนับ1คำนับ2คำนับ3 <laughs> จริงๆมันหลบได้ด้วยนะครับทุกคนตอนที่บอสมันใช้ท่าเราหลบได้ด้วยนะแต่ว่ามันเสียเวลา <laughs> ผมว่าตีไปเลยดีกว่าครับผมไม่ต้องไปหลบมันนะครับ <laughs> ไปชุบเอาดีกว่านะครับผมว่านะครับคือหลบไปมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไม่รู้สิเอา damage ดีกว่าทุกคน เนี่ยหลบโยกโยกโยกเนี่ยมัน dodge มันก็จะเสียเลือดนิดเดียวเห็นไหมฮะก็จะยืนได้นานขึ้นนะครับผมหลบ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 นี่หลบเห็นไหมไม่ตาย <laughs> เนี่ยจริงๆมันหลบได้นะทุกคนแต่ว่า ไม่แนะนำเสียเวลากดตีเลยครับที่ชุบหาง่ายนะครับผมหมุนเสารับของขวัญเพื่อนอะมาอยู่แล้วนะครับผมปัญหาก็คือกระเป๋าอาจจะไม่พอแค่นั้นเองนะมาลุ้นเลยนะครับผม Shiny ตัวที่2มาโชว์สิว่าช่องเราเนี่ยมันดวงดีขนาดไหน Shiny จงมาตัว2ต่อกันเลย Shiny มันอาจจะ100ก็ได้นะ ไม่ใช่ <laughs> 2178 มีคนได้100โชว์พอดีเลย2156มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่นะมาผมจะลองโยน X จากข้างบนนี้ดูปั๊บ โอ้โหเกือบได้นะทุกคนนิดเดียวเองฮะก็พอได้นะผมก็โยนได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ตามคลิปที่จะสอนจับเลยนะครับโยนตรงข้างพอนะ บินสูงจะไปโยนมานะผมและนี่ก็ขึ้นจังเลยโอ้โหบินสูงตลอดนะครับหรือเราต้องสอน X แบบบินสูง <laughs> พอแล้วครับพอแล้วครับนะครับนะครับนะครับโอเค พร้อมต่อไปเป็นลาติแอสนะครับผมมาแล้วมาแล้ว91วิตัวแดงมานะครับผมน้องน่ารัก <laughs> หน้าไม่เหมือนกันเนาะเอาตัวอะไรมาให้ผมอีกเนี่ยเอ้ยจัดอะไรมาก็ตามมาแล้วกันครับผมคือมันไม่ได้แพ้ธาตุมันตีแรงก็โอเคนะมาเจ้าตัวแดงเอาตัวส้มมาสิระหว่างนี้ก็ก๊อปไฟล์งานแบบ <laughs> รถไวเหมือนกันนะครับเนี่ยคือมันไม่ได้อึดมากเนาะผมเกมค้างไว้เลยทุกคน ผมเกมค้างอ่ะเฮ้ยค้างจริง ออกไปแล้วเข้ามาใหม่ อย่าค้างนี่เกรงใจคนอื่นเขาเร็วได้แล้วครับเกมมันค้างทุกคนเมื่อกี้มันไอ้นี่เห็นตรงชื่อบอลของเราอ่ะมันหมุนไม่หยุดเลยทุกคน เฮ้ยมันค้างจริงๆอ่ะเกมผมค้างอ่ะขอโทษนะครับ ทำไงได้วะเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้แปลกๆอ่ะเนี่ย ไม่งั้นตายไปแล้วผมหกคนนะเมื่อกี้ยังรถไวอยู่เลยเห็นปะแล้วอยู่ๆตัวก็ค้างหูแล้วเอาการดอนมาให้ไอ้บ้าเอ้ย เอามาทำไมเนี่ยสงสัยการดอนมันท่าไวกว่าอ๋อมันเป็น Thunder เอาดินมารับท่าเท่านั้นเองนะครับผมแต่ Earthquake เราก็ไม่ได้ตีเขาแรงแล้วก็ไม่ได้ตีไม่เข้านะอ๋อมังกรบางตัวก็อาจจะบินไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่เหมือนธาตุบินที่ควรจะบินได้ทุกตัวอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้อยู่มันค้างนะครับผมนี่ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับใช้ดีมาสีส้มมาเลยนะคลิปนี้โชว์2ตัวเลยสิโชว์ประสิทธิภาพของเรานะฮะใช้นี่จงมาใช้ นี่ ไม่มา มาทุกคนรอบนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับเมื่อกี้เกมมันค้างทุกคนมันค้างแบบค้างจริงจังเลยอะมันค้างอะมันโยนบอลมันอะไรไม่ได้เลยทุกคนผมต้องเปลี่ยนเน็ตไว้สรุปมันน่าจะเป็นที่เน็ตครับไอ้พวกบอลค้างพวกอะไรเนี่ยเพราะว่ามันโหลดอยู่ตลอดเวลากดเข้าไปมันก็โหลดกดเข้าไปมันก็โหลดอะคือทำอะไรไม่ได้เลยครับมันค้างนะครับผมมาครับผมตัวสุดท้ายนะครับสีแดงหรือสีน้ำเงินก็ตีหมดเลยนะครับผมไม่ซีเรียสแล้วครับได้ใช้นี่แล้วไง <laughs> ผมบอกแล้วถ้ามันจะมาเนี่ยตัวแรกของคลิปนะนอกนั้นไม่มา <laughs> ตัวนี้เหรออย่าไปเครียดนะไม่มาหรอก <laughs> มาแล้วโอ้ตัวน้ำเงินครับผมดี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 เราจะเอา Shiny สีเขียวมาโชว์2ตัวทุกคนรู้เปล่า ผมจะโชว์ Shiny สีเขียว2ตัว <laughs> มาแล้วนะครับ6คนแล้วนะครับผมเข้าใจได้นะครับชื่อช่วงนี้บัตรมันบั๊กกันทุกคนผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเมื่อกี้เกมค้างสงสัยเน็ตมันไม่ไหวจริงๆครับเปลี่ยนแล้วหายเลยนะทุกคนเปลี่ยนแล้วหายทันทีเว้ยได้ตีแดงไปตัวหนึ่งไอ้นี่3ตัวใช่ไหมฮะเอ้ยลืมจัดตัวด้วยอ่ะจัดกิราติน่าท่ามังกรมาให้ด้วยนะเนี่ยโซล่าบีมโมตีมังกรไม่เข้าครับเนี่ยขนาดรถไปรีเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย <laughs> ยังเกือบตายได้2ทีเนาะถ้าจำไม่ผิดไอ้มินิริวสี shiny นี่ผมยังไม่มีเลยนะ <laughs> ใช่น่าจะยังไม่มีนะมาไม่ทันนะทุกคนคือไอ้มินิริวฮาคูริวไคริวเนี่ยถ้ามันเป็นสีเดียวกับมินิริวฮาคูริวมันก็อาจจะเท่ๆหรือเปล่าวะมังกรออกสีน้ำเงินหน่อยเปลี่ยนหลังเป็นน้ำเงินอ่ะนะก็คือร่าง shiny อ่ะโคตรน่ารักเลยมันสีชมพูใช่ป่ะทุกคนร่างหนึ่งร่างสองอ่ะสีชมพูพอร่างสามเขียวอิดเลยไปลอกคราบจากไหนมาถามจริง <laughs> เนี่ยครับทุกคนเห็นป่ะไม่มีปัญหาเรื่องแบบเมื่อกี้แล้วอ่ะผมจะได้ shiny อีกตัวไหมนะตัวเขียวๆอ่ะ <laughs> มาเถอะมาเถอะ มาโชว์หน่อยว่าคลิปนี้ได้2ตัวเลยนะ Raid Hour นี้ไม่เกลือ มาใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวครับผมมาเร็ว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 โอ้โหมันอึดมากเลยนะมารุ้นกันผมเราจะได้ shiny หรือไม่นะครับ shiny จงมา shiny จงมาเร็วจริงๆถ้าได้แดงตัวน้ำเงินตัวนี้จะเท่มากเลยแต่แดงมันไม่ได้ไปแล้วล่ะ <laughs> shiny จงมา shiny จงมาใช่ ใช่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  ไม่นี่ครับมันจับค่อนข้างยากนะครับทุกคนมันวง X มันเล็กมากเลยนะครับผมแนะนำให้ทำแค่เคสละกันนะครับผมเหมือนไอ้เทพแห่งบึงอ่ะนี่เครียดมากเลยนะถ้าไอ้ตระกูลแก๊งบึงกลับมาอีกอ่ะอุกซี่อ่ะผมจะโยน EX ได้ป่าวะ <laughs> คือตัวเองยังโยนไม่ค่อยได้เลยตัวนั้นอ่ะเป็นบอสตัวเดียวเลยมั้งที่โยน EX ไม่ได้ครับผมจริงคือโยนยากมากนะครับตัวนั้นยากจริงๆนะครับถ้ามาผมคงต้องซ้อมมือหลายตัวหน่อยนะครับผม <laughs> ไอเทพบึงเนี่ยสอนแค่เกตพอได้ไหม EX โคตรยากเลยทุกคนมันใกล้เกินไปอ่ะครับผมมาแพ้มอนใกล้นะครับเพราะว่ามันขยับแค่นี้ปึ๊บอะไรแค่นี้มันไม่ค่อยถนัดครับผมถนัดโยนไกลๆหรือว่าไกลไปเลยแบบมิวทูอะไรเงี้ยผมนะขนาดมิวทูวงแค่หัวยังโยนง่ายกว่าเลย ไอ้นั่นมันไม่ไหวจริงๆนะครับ ปั๊บ ตีมา โอ้โหบอลค้างนี่เกลียดจังเลยทุกคน ทำไมมันบักบอลค้างนี่กลับมาอีกแล้ววะผมไม่เข้าใจเลยอย่ามาเฮ้ยขอร้องโอเคครับติดแล้วครับผมไม่ดีหรอกครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับการจับลาติออสลาติอาร์ใน Raid Hour นะอาทิตย์หน้านะครับผมวันที่17ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าเขาไม่ประกาศเปลี่ยนตัวนะฮะมีอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังด้วยนะครับอาทิตย์หน้าผมไม่ได้ตีนะครับ Raid Hour อาทิตย์หน้าผมไม่ได้เล่นนะก็น่าจะมี Raid Hour อันนี้แค่ครั้งเดียวนะครับผมนะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกระดับด้วยนะครับผมที่สนับสนุนผมในการทำช่องนะครับอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะและใครที่พอมีกำลังนะครับผมอยากสนับสนุนนะและอยากเห็นคลิปลงช่องทีกว่านี้ไวกว่านี้นะ โอเค กดปุ่มจอยนะครับ กดปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็จะขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ ใครจะกดสมัครเข้ามาเพิ่มนะครับผม วันนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดี ลาติ ออส ในที่สุด เจ้าก็มาครบแล้ว ไม่ต้องซีเรียสอีกต่อไปสติกเกอร์ไลน์ โหลดเลยเถอะทำแล้ว น้องชักคามฉลามขาวสายเขียว